สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel นะครับผม ก็วันนี้เราก็ จะมา พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของมุกดาหารอีกที่หนึ่งนะครับ จะพา FC เข้ามาชมบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวของมุกดาหารอีกที่หนึ่งที่ จะพูดว่าเป็นเขื่อนก็ได้นะหรือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำก็ได้นะครับนะ ไม่ใช่เขื่อน ที่เป็นข่าวดังนะครับผมนะ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มประมาณ5 โมงเช้านะครับนะของวันที่ 13 นะ ธันวาคม 2565 นะครับ ก็ทางเข้าจะเป็นบรรยากาศ ถ้ามาช่วง เย็นๆนะ4 โมงเย็น5 โมงเย็นจะบรรยากาศดีครับนะได้รับ ลมหนาวนะครับผม ก็มาชมบรรยากาศด้านในนะครับผมนะ มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะฮะหรือว่า คล้ายๆเขื่อนนะ ไม่ใช่พี่เป็นข่าวนะเขื่อนอะไรนะ ที่มีพระกับสีกานะ <laughs> แต่นี่มันเป็นอ่างเก็บน้ำนะฮะเป็นแนวยาวนะครับผมเป็นถนนแนวยาวนะสามารถเป็นที่วิ่งออกกำลังกายได้นะครับหรือว่าเป็นชมรมจักรยานมาปั่นเล่นนะครับ มันจะคล้ายๆเขื่อน น้ำอุ่นนะน้ำอูนน้ำอูนที่สกลนครนะคล้ายๆกันเลยทางลง จะคล้ายๆเขื่อนน้ำอูนของสกลนครนะนี่ก็เป็นทางลาดชันนะ ถนนเป็นเส้นทางถนนให้ ผ่านไปผ่านมาจะนะฮะ แต่ มันยาวไกลถึงนู่นเลยครับผมนะ ก็ยังมีภูเขานะฮะล้อมรอบนะฮะภูเขาล้อมรอบ แล้วก็จะมี ชาวบ้านเอาควายมาให้กินหญ้านะครับผมนะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับนะ อ่างเก็บน้ำ ห้วยขี้เหล็กนะห้วยขี้เหล็ก เราสามารถพา ครอบครัวหรือว่าหนุ่มสาวก็พาผมพาแฟนมานั่งเล่นชมบรรยากาศ อากาศเย็นนะฮะอากาศแบบธรรมชาติ กินไอติมครับไอติมเย็นๆ ก็มีภูเขาล้อมรอบนะแล้วก็มีชาวบ้านนะครับ ทำมาหากินเกี่ยวกับ การหาพุงหาปลานะครับผม แต่มันยาวไปถึงนู่นนะครับนะ ไปไม่ไหวครับถ้ามีจักรยาน เราก็จะปั่นเล่นได้นะครับ มี สะพานหอคอยด้านหน้าครับนั่งชมบรรยากาศ แต่ตอนนี้เวลา 11:00 น. มันอากาศจะร้อนหน่อยนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มาสูดอากาศนะบริสุทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วได้ มองไปรอบๆนะฮะทางเขื่อนมีภูเขาล้อมรอบนะ นู่นถึงนู่นเลยครับ แล้วก็ได้มาชมวิถีชาวบ้านนะครับพื้นบ้าน อากาศร้อนครับกินไอติมเย็นๆ ยาวถึงนู่นครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมี รีสอร์ทรองรับนะครับ มีรีสอร์ทรองรับก็จะมีการให้เช่าเต็นท์นะครับ นู่นนะฮะเดี๋ยวผมส่องให้ดู นะ ทางเข้าจะมีรีสอร์ทนะฮะมีเต็นท์ให้เช่านะครับผมนะ เราก็จะทำเหมือนอย่างนี้นะครับ โครงการเราก็จะทำเหมือนแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีชาวบ้านเอางัวเอาควายนะครับนะ เอางัวเอาควายมาให้กินหญ้านะครับ ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับควายนะครับนะ ควายสมัยนี้หายากนะครับ นี่จะเป็นควายผมซูมเข้าไปนะ ควายก็กินหญ้านะครับผมนะนี่ ซูมเข้าไปหน่อย ชาวบ้านก็เอาควายมา แต่ไกลหน่อยครับไกลหน่อยอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างครับผม ตอนนี้ก็แดดจะร้อนหน่อยครับก็อากาศ ต้องมาช่วงเวลาเย็นๆครับช่วงเช้านะครับ นะช่วงเช้า ที่อากาศยังไม่ร้อนแล้วก็ช่วงเย็นนะครับผม ก็จะมีคู่บ่าวสาวก็มาพากันมาชมบรรยากาศนะครับผม นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารนะครับนะ อ่างเก็บน้ำ นะครับผมนะห้วยขี้เหล็ก นะครับ อันนี้ทางเข้านะครับที่จะเดินกลับไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปอาจจะได้ไปถ่ายบริเวณ รีสอร์ทแล้วมีเต็นท์นอน นะมีเต็นท์ให้เช่านะครับผม แต่ตอนนี้เราคือว่าแวะเข้ามานะครับ มาจุดท่องเที่ยวของ จังหวัดมุกดาหารนะฮะช่วงเวลานี้มันจะ ช่วงแดดกำลังร้อนอยู่เลยนะแต่ถ้ามาช่วงเวลายามเช้า หรือว่าช่วงเย็นแดดจะไม่ร้อนนะครับผม ก็คล้ายๆเขื่อนน้ำปาวครับผม ที่ Vios เคยไปถ่ายบรรยากาศเขื่อนน้ำปาวนะครับ นะ เคยไปท่องเที่ยวเขื่อน น้ำปาวอยู่นะครับผมนะ ก็คล้ายๆกันครับ แต่เขื่อนน้ำปาวก็จะมีจุดแลนด์มาร์คที่นั่งชมบรรยากาศชิลๆ แล้วก็มีร้านค้าให้บริการอาหาร ก็คลิปนี้จะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแนะนำให้ FC คนไทยทั่วโลกหรือว่า FC ในประเทศนะฮะได้มีโอกาสมาเที่ยว จุดท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารครับ นะ ถ้า FC ท่านใดสนใจที่มาเที่ยวมุกดาหารก็ สามารถติดต่อทาง ช่อง Vios Channel แล้วก็ พี่วิเชียรณวันวาน หรือว่าครูดาววาเลตี้ได้นะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับครับผมเข้ามาเที่ยวมุกดาหารหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะ สามารถ พากินพาเที่ยวได้แบบ ดูแล FC ทุกท่านหรือว่าประชาชนทุกท่าน ให้ดีที่สุดครับนะ โอเคครับก็คลิปนี้ผมจะไปต่อที่ อีกจุดหนึ่งนะครับไปต่อที่อีกจุดหนึ่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์นะครับผมนะ ก็ติดตามไปจุดท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะต่อไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะหรือว่า FC ทุกคนนะฮะก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะ
ก๋วยจับยวนนะครับผมมี3รสนะฮะรสหมูตุ๋นรสต้นตำรับ รสต้มยำนะครับ สนใจ ทักไลน์ ได้นะครับผมหรือว่า Facebook นะฮะหรือว่าเบอร์โทร นะครับผมติดตามที่ Facebook ได้นะครับ
Vios Channel